ดีนะครับ ก็จะขอกราบขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่ง
แม่อยากจะคานหัวสักคำเรื่องทำศึก ทำสงคราม มันไม่มีความฟูเฟือง
เวลานิดนึงครับ ขอบคุณครับสำหรับรางวัลครับมอบกับน้องน้ำเพชร
น้ำแม่สาวยังฟ้า องค์พระธิดา แสนวี ที่เกิดมา ชาตินี้ทำความดีต่อ เนื่อง ราชธิดาแสนวี เกิดมาเป็นสี ของแควนต้อง รักแขก รักแดนของเรานี้แสนจะเคือง เกิดในแคว้นแดนเหนือ ได้ มีเชื้อ มีไข่ ถ้า มันเนื้อทองไป พอเราไม่ใช่ ทองเหลือง ต้องทำดี ทุกทุกด้าน ต้อง รักบ้าน รักเมือง ตำแหน่งสนม คอยรับสนอง พระโอษฐ์ ทุกทุกถ้อยคำคอยจำจด ความดีให้หดสูญหาย ถ้าสั่งแต่สิ่งแล้วซักก็เหมือน ดความ ละอาย หนูยังเป็นเด็กเล็กอยู่ เปิดช่วยอุ้มชูบงชี กราบนายนะช่วยป้านี้แก้วเก้าคนนี้สักหน่อย อย่าไปให้หนูฟันคำที่ต้องมานั่งรอคอย หนูอยากมีผัวหนักหนา แต่แม่เขาด่า ตลอด เขาบอกยังเรียนเอาตัวไม่รอดสอนรามหน้ากอดแม่เอ๋ย ไม่เรียนไปก็ปวดหัว หนูอยากมีผัวจุงบอยจุงบอย
เสด็จแม่ ตอนนี้เสด็จพ่อแสนราหู ยกกองทัพสู่สุโขทัยไม่รู้ว่าการศึกจะเป็นเช่นไร
มาแล้วครับ
แม่ละหวั่นใจนะ เกรงว่าศึกครั้งนี้จะเหมือนเช่นทุกครั้งเสด็จ
เสด็จพ่อ เจ้าพี่
น้องพี่
เสด็จพ่อการศึกครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเบคะ
ตอนนี้ พ่อพลาดท่าพ่ายแพ้แก่ไอ้แม่ทัพชาวสุโขทัย ที่สำคัญ มันกำลังนำกำลังทหาร ล้อมแผ่นดินของเราอยู่เราหมดทางหนีแล้วลูก
เสด็จพ่อ ถ้าหากว่าเราแพ้ ก็สมควรที่จะยอมแพ้ อย่าปล่อยให้ทหารต้องล้มตายไปมากกว่านี้เลยนะเบียจริงด้วยเบคะ
พ่อยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ ถ้าหากพ่อยอมแพ้ ประชาราษฎรของเราจะไปที่ไหนล่ะลูก
เอาอย่างนี้ดีกว่าลูก ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน ถ้าหากว่าแสนหมีแพ้ ก็จะไม่คิดแข่งข้อกับเขาอีกต่อไป มีลูกหมีเดียวผู้เดียวเท่านั้น ที่จะทำเรื่องนี้นะลูกนะลูกต้องทำให้ได้
เสด็จแม่ จะให้ลูกทำสิ่งใดเลยเบคะ
สตรีร้อยเล่ห์เล่มเกวียนไปผูกมัดใจชาย ต้องตกบ่วงเสวกนะลูกแน่นอนทำให้ได้นะลูก
จะดีหรือเบคะ
เอาเถอะเจ้าพี่วางใจได้เวียงฟ้าต้องทำได้แน่นอนเพคะ
ฝากด้วย
เดี๋ยวหม่อมฉันขอติดตามเสด็จพี่ไปเองเพคะ
ชมการแสดง